ในการประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดระนองระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 มกราคม 2567 ภาคเอกชนของจังหวัดภูเก็ตมองว่าเป็นเรื่องที่ดีและจะเกิดผลประโยชน์กับพื้นที่และประชาชนอย่างแท้จริง นายก้องศักดิ์ คู่พงศกรประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ตเปิดเผยว่าจังหวัดภูเก็ตได้มีการร่วมหารือและเตรียมนำ2โครงการเร่งด่วนเสนอในการประชุมครม.สัญจรครั้งนี้ซึ่งทั้ง2โครงการคือโครงการศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยจังหวัดภูเก็ตโดยเทศบาลนครภูเก็ตและโครงการก่อสร้างผนังกั้นน้ำคลองบางใหญ่ภายในโรงเรียนสตรีภูเก็ตโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตรวมงบประมาณ 50 ล้านบาทที่แม้จะไม่ใช่โครงการที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแต่เป็นโครงการที่มีความสำคัญเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหาเพราะหากปล่อยไว้ปัญหาที่เกิดขึ้นจะเป็นการทำลายเศรษฐกิจและนอกจากการเสนอ2โครงการนี้แล้วยังคงมีการติดตามโครงการที่รัฐบาลรับปากไว้ว่าจะดำเนินการแก้ไขปัญหาในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานอย่างถนนเส้นใหม่ทางด่วนจุดตัดคอคอดหรืออุโมงค์ป่าตองและน้ำประปาที่จะต้องติดตามในการประชุมครม.สัญจรครั้งนี้เช่นกัน
เป็นเรื่องดีที่คณะรัฐมนตรีลงในพื้นที่ครับก็จะเป็นการที่ท่านก็จะเปิดโอกาสให้แต่ละพื้นที่ได้สามารถนำเสนอ โครงการหรือนำเสนอปัญหาอย่างเขาเรียกเพิ่มเติมมากขึ้นฮะแทนที่ถ้าครม.คุยกันที่รัฐสภาหรือที่กรุงเทพก็จะเป็นเรื่อง ที่กระจายกันทั่วทั้งประเทศฮะก็เรื่องของจังหวัดนั้นๆก็อาจจะด้อยลงไปครับคือด้วยกรอบของที่รัฐบาลแจ้งมานะครับก็ให้โจทย์มาว่าเป็นเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเร่งด่วนฮะให้โจทย์มา5เรื่องครับก็จะเป็นเรื่องผมจำไม่ได้ทั้งหมดอาจจะมีเรื่องของ ท่องเที่ยวชุมชนเรื่องของสินค้าเรื่องของเกษตรต่างๆนะฮะที่ให้โจทย์มาว่ามีงบประมาณให้จังหวัดละ50ล้านครับจังหวัดภูเก็ตเราเองก็เสนอไปคือจริงๆ50ล้านเป็นเงินที่น้อยมากเรามีปัญหาเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะ infrastructure แต่ละโครงการก็ใช้เป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านทั้งนั้นฮะเราก็เลยคุยกันว่าโครงการเร่งด่วนที่ทำให้ เราจำเป็นต้องเสนอมีอยู่2โครงการฮะ โครงการแรกก็เรื่องขยะเรากำลังจะล้นเกาะภูเก็ตในอีก1ปีข้างหน้าเนื่องจากว่าที่ฝังกลบมันเต็มฮะทางเราก็จำเป็นต้องเสนอเพื่อของงบประมาณมารื้อร่อนทำให้ เรามีที่ฝังกลบ ไปอีก3ปีจนอีก3ซึ่ง3ปีข้างหน้าเราก็จะมีโรงเผาขยะแห่งใหม่ขึ้นมาก็จะไปสอดคล้องสอดรับกับแผนของเราพอดีฮะเรื่องที่2ก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมครับ คลองบางใหญ่ที่วิ่งมาตั้งแต่ พื้นที่ตำบลกระทู้ฮะจนเข้ามาถึงในเมืองและออกไปที่สะพานหินเนี่ยครับมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีคลองที่กำลังจะพังตลิ่งจะพังก็ทางเทศบาลร่วมกับอบจ.เองก็เสนอโครงการนี้เข้ามาทั้ง2โครงการเป็นโครงการที่ดูเหมือนว่าไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจแต่ถ้าทั้ง2โครงการนี้เกิดปัญหาขึ้นมาฮะมันจะทำลายเศรษฐกิจฮะด้วยเม็ดเงิน50ล้านเนี่ยครับทางจังหวัดเองทุกภาคส่วนก็ตกผลึกกันคุยกันว่าจะนำเสนอ2เรื่องนี้แต่นอกเหนือจาก2เรื่องนี้เราก็ยังมีโครงการที่รัฐบาลรับปากว่าจะทำให้เราใน infrastructure ต่างๆเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนเส้นใหม่ทางด่วน จุดตัดคอคอด ทางอุโมงค์ป่าตอง น้ำประปาต่างๆเนี่ยครับเราก็เป็นโครงการที่เราต้องไปติดตามในครม.สัญจรด้วยก็ไม่ได้ทิ้งครับ
อย่างไรก็ตามการประชุมครม.สัญจรถือเป็นเรื่องที่ดีที่สามารถสะท้อนปัญหาในพื้นที่ให้กับรัฐบาล ซึ่งหลายเรื่องที่ภาคประชาชน ภาคเอกชน และภาคราชการในพื้นที่ไม่มีอำนาจในการดำเนินการเอง โดยติดในเรื่องของข้อกฎหมาย จึงอยากเสนอเพิ่มเติมต่อรัฐบาลถึงการกระจายอำนาจ และปลดล็อกในเชิงนโยบาย เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถนำเอาเมกะโปรเจกต์บางโครงการมาดำเนินการเองในพื้นที่ได้ เพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนจังหวัดและประเทศได้อย่างรวดเร็วนวพันธ์ พรายพันธ์ สวท.ภูเก็ต รายงาน